สวัสดีครับ ครับผมพรานจ่อยกันแหละครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอันนี้นะครับ บักเขียม่วงครับผม นี่ครับ ปลูกไว้น้ำกกล้วย น้ำกอกล้วย ก็เป็นหน่วยได้กินเรื่อยๆแล้วครับครับ หน่วยละกกละ หน่วยสองหน่วย ห้าลังกกห้าลังอันนี้ก็หลายอยู่ครับ เขียม่วงซุปแซ่บครับ ผัดกะแซ่บ กำลังเป็นดอกเป็นหน่วย ช่วงนี้กำลังออก ผลผลิตครับผม ครับเริ่มมีผลผลิตให้เห็นเรื่อยๆแล้วครับนี่ครับ ว่าแต่เป็นดอก นี่ครับอันนี้แซงหนึ่งมีหอดสองก็มีนี่ ครับผม นี่ก็ตัดไปกินหลายเที่ยแล้วนะครับ <laughs> ครับร่องรอยการตัด <laughs> พาชมพาเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ นี่ครับ เขียวม่วงพรานจ่อย ปลูกไว้ก็ได้กินแล้วครับนี่ครับ มันแห้งซัดแห้งสูงขึ้นไปหนาเรื่อยๆ <laughs> สูงขึ้นบ่ถอยเลยปลูกไว้น้ำปลากล้วยมันสิแซงกล้วยที่ใดบุพวกนะครับ ครับ เบิ่งทางพี่เองนะ ดาวเรืองก็พอดาวเรืองนี่ เหลืองอารามไปเบิดละ ดาวเรืองก็ได้ ไว้น้ำปลากล้วยนี่ บักเขียขึ้น <laughs> อย่า อันนี้สูงท่วมหัวเลยมีหน่วยเสได้ครับเป็นหน่วยเส ทองเป็นดอก ครับ อย่า หน่วยใหญ่มัน ข้างล่างก็มี อันน่ะ กกมัน <laughs> สูงคักเด้ครับ <laughs> ท่วมหัวเลยครับ <laughs> สุดยอดอีหลีครับ เขียวม่วง พริกตอแหลก็พอได้อยู่ดิ ถือว่าดกถือว่าอันนี้อยู่เป็นมากคักอยู่ กินกับส้มปลาหน่อยครับพี่น้อง สุดยอดเลย เฮีย อันบักพริก ตอแหล กินกับส้มปลาหน่อยสุดยอดครับพี่น้อง เอาเบิ่งทางพี่อีก บักแข้งกับพ่อบักแข้งเลยครับ ใกล้ได้เวลาเก็บแล้วล่ะ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็สิเก็บแล้วครับนี่ครับ เป็นพวงเป็นพวงดีดีดอก เบิ่งบักฮุ่งพี่น้อง บักฮุ่งในป่ากล้วยพรานจ่อย จักเป็นจั่งใดดอก ออกประชดประชันที่ใดบุ อืม บ่อยากเห็นเห็นบ่ชัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะ หามุมชัดๆกัน นี่ครับพี่น้อง มันออกแบบประชดประชันเลยครับ <laughs> แต่ละแซงแซงละสองแซงละสามก็มี แต่ว่าก็เป็นหน่วยบ่คันสมบูรณ์เนาะมันดกมันออกดกคักหลายก็เป็นจั่งซี้แหละครับออกบ่สมบูรณ์ปานใดหน่วยบ่ใหญ่บ่โตปานใดทั้งสองกกเลยเด้ครับนี่กกหนึ่ง แล้วก็นี่กกหนึ่งนี่ครับ โอ้ย เด้อพี่น้อง ขยายเข้ามาใกล้ๆ ซูมเบิ่ง คุณมา ออกประชดประชันอีหลีเด้ <laughs> อันที่คุมคุมคุมถุงไว้นี่ว่าแม่นหยังเด้เจียวไว้แนวซั่นเด้ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับ สวัสดีครับ